สวัสดีเชียงใหม่ สวัสดีฮอดครับ วันนี้จะพาเดินดูนะครับ ที่พักราคาหลักร้อยนะครับ แต่วิวหลักล้าน ที่ฮอดรีสอร์ทนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ โห แค่เห็นที่นั่งจิบกาแฟก็ฟินแล้วนะครับ บอกเลย เนี่ยนั่งจิบข้าวต้ม จิบกาแฟนะครับ ติดแม่น้ำ แต่ไม่ทราบว่ามันเป็นแม่น้ำอะไรนะ เดี๋ยวจะพาเดินชมดูนะครับ มันสวยมากอะ ครับ อยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับ มีจักรยานให้ปั่นครับ ก็คือที่เนี่ย ค่ากางเต็นท์รู้สึกก็ถามเขาเมื่อกี้ 100 บาทนะครับ ต่อหนึ่งเต็นท์หนึ่งหลัง อันนี้คือบรรยากาศประมาณสักสายๆแล้วนะครับ มัน 10 โมง อากาศดีมาก บอกเลย อากาศดีมาก ส่วนราคาห้องพัก อันรู้สึกว่าจะคืน 900 นะครับ ที่เป็นบ้านเนี้ย ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ทางโน้น อากาศดีมาก พี่อันนี้มีคนออกแล้วเหรอครับ
เจ้า ออกแล้วค่ะ
ขอเข้าไปดูได้ไหม
ฮะ
ขอเข้าไปดูได้ไหม
เจ้า พอเลยค่ะ พี่ทำแล้ว แล้วก็ผ้าเช็ดตัวบ่ได้เอามา
อันนี้จะเป็นเต็นท์กระโจมที่ติดกับแม่น้ำ อันนี้คืนละ 1,800 จะมีอ่างกุชชี่นะครับ นี่ฮะ มีอ่างกุชชี่อยู่ข้างหน้าเต็นท์เลย ตรงริมน้ำ ว้าว ฟินเลยฮะ นี่ฮะ โต๊ะน่ารักน่ารักนะครับ นี่ครับ ว้าว เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ เป็นเต็นท์กระโจม
เปิดผ่อได้เลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวผ้าเช็ดตัวบ่ได้เอามาด้วย
โอเคครับ นี่ครับที่นอน สวยมาก มีอ่างกุชชี่อยู่ข้างหน้านะมีโต๊ะเล็กๆนะเนี่ย ชุดกาแฟ ติดกับแม่น้ำครับว้าว อันนี้ใช่ไหมที่มีอ่างนี่คือ1,800ใช่ไหม
เจ้าแม่น
อ๋อ นี่ครับ เป็นเต็นท์กระโจมนะครับ คืนละ1,800 บาท ติดกับแม่น้ำอันนี้แม่น้ำอะไรครับ แม่น้ำอะไรครับ อ๋อแม่น้ำแม่แจ่ม แม่น้ำแม่แจ่มครับนี่ครับติดกระโจมหลังคืนละ1,800 บาท คุ้มมากๆคุ้มมากๆสวยมาก ก็จะมีประมาณ 5 หลังนะครับนี่ครับ มีอยู่5 หลัง นี่ฮะ ภาพมุมกว้างก็จะมีอยู่5 หลัง ถ้า หลังที่ไม่มีอ่างก็จะประมาณ1,300นะครับ ที่ไม่มีอ่างอาบน้ำอยู่หน้าห้อง ค่อนข้างจะสวยมาก นะฮะ อันจะสวยมาก ฟินเลยครับ รีสอร์ทเล็กๆครับอยู่ทางกลางหุบเขานะครับไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะ ก็ เนี่ย สวยมาก สวยจริงสวยจริง ในเต็นท์ในกระโจมเขาก็สวยนะครับเมื่อกี้เข้าไปดู สวยเป็นบ้านพักอย่างนี้คืนละ900นะครับ900สวยสวยสวย